สวัสดีครับผมอาจารย์หนิงนะครับจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหนึ่ง มีชื่อเรื่องว่า เด็กที่ถูกทำแท้งไปเกิดในวันไหว้ครู นะครับ แต่ก่อนอื่นที่ผมจะเล่าผมขอเรียนท่านหน่อยนะครับว่า ถือว่าเป็นความฝัน ไม่ใช่ความจริงมันเป็นเรื่องความเชื่อ ท่านต้องใช้วิจารณญาณนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของผมคนเดียว หรือว่าผมมาเล่าเล่นๆให้ฟัง ไม่มีความจริงแล้วกันนะครับลองฟังดู เมื่อประมาณปี 2564 ก็คือปีที่แล้วนะครับ ผม ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาจารย์นนท์ในเช้าวันหนึ่ง ก่อนพิธีไหว้ครูปีที่แล้ว อาจารย์นนท์ได้บอกกับผมบอกว่า เมื่อคืนนี้ฝันแปลกก่อนไหว้ครู3 วัน เมื่อคืนนี้ฝันแปลก ฝันว่า เราอยู่ที่วัดบางกลางนนทบุรี เราจะจัดงานไหว้ครูในอีก3 วันเนี่ย แต่ปรากฏว่ามีเด็กๆเนี่ยใส่ชุดขาว มานั่งรอกันเต็มไปหมดเลยนับร้อยร้อยคน นะครับที่ วันไหว้ครูของกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ที่วัดบางกลาง ซึ่ง ตรงนี้สื่ออะไร อาจารย์นนท์บอกว่า เด็กเหล่านี้เนี่ย เขาอยากไปเกิดและเขาพร้อมที่จะไปเกิดแต่มันติดเงื่อนไขบางอย่าง2เงื่อนไขที่เขาติดอยู่ นะเขาบอกว่าเงื่อนไขที่1เด็กต้องการ คำกล่าวจากพ่อแม่ ในการขอ อโหสิกรรม นะครับที่ถูกต้องด้วยนะต้องใช้คำกล่าวที่ถูกต้อง2เด็กๆต้องใช้บุญในวันไหว้ครูบุญต้องเป็นบุญมากมายเหลือเกิน มหาศาลถึงจะปรับภพภูมิเขาให้ไปเกิดในวันไหว้ครูได้ ซึ่งวันไหว้ครูของกลุ่มธรรมะโลกทิพย์เนี่ยเป็นงานไหว้ครูที่เรียกว่าเรามาปฏิบัติบูชานะฮะกับธรรมมหาทานนะครับ และพวกเราไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในงานไหว้ครูคือการสวดนพเคราะห์ซึ่งครูบาอาจารย์เราสั่งไว้ เราจะต้องสมาทานศีลสวดนพเคราะห์ว่าคาถาเงินล้านทำน้ำพระพุทธมนต์ เรื่องเหล่านี้ ยังรวมไปถึงการที่เราได้ แจกทานกองมหึมาของเราในวันนั้น เป็นมหาทานประจำปีแล้วก็จะธรรมะโลกทิพย์เป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่มาไหว้ครูอะไรแบบที่เราเคยได้ยินมา คราวนี้ เด็กๆที่มาเนี่ยใส่ชุดขาว ทั้งหมดเลยแล้วมาด้วยความสงบเสงี่ยมมานั่งนิ่ง เหมือนกับเขากำลังรอใครบางคนอยู่ นั่นก็ในนัยยะนั่นก็คือรอพ่อแม่เขามา เพราะเราครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเด็กพวกนั้นเนี่ยถูกทำแท้งและเขาอยากไปเกิด แต่เขาติดอยู่สองอย่างเนี่ยแหละที่เขายังไปเกิดไม่ได้ นั้นเขาก็รอว่าในวันไหว้ครูเนี่ยเป็นวันที่ เราสร้างบุญยิ่งใหญ่มากเพราะเป็นบุญจากการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันไหว้ครูปีที่แล้วปี6ไปปี64นะ ไปตรงกับวันพระแล้วผมเนี่ยให้ พวกเราทุกคนเนี่ยสมาทานศีลอุโบสถพร้อมกัน อาจจะประมาณเกือบ 2,000 คนในโลกนี้คงหายากนะครับที่จะมาทานศีลอุโบสถพร้อมๆกันขนาดนั้น ดังนั้นจึงเกิดบุญก้อนใหญ่ขึ้นมา ผมเมื่อได้บุญก้อนใหญ่ผมอธิษฐาน วันงานมาถึงผมอธิษฐาน กรรมใดก็ดีที่ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ไปมีส่วน ในการทำแท้งหรือข้าพเจ้า ทำเองนะครับทำให้เด็กจะเกิดแล้วไม่ได้เกิดทำให้สัตว์ที่จะเกิดแล้วสัตว์นั้นก็ไม่ได้เกิดก็คือการทำแท้งทั้งคนและสัตว์หรือมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการ พลัดพราก นะครับผิดศีลข้อหนึ่งนะครับการพลัดพรากเนี่ยคือการอย่างเช่นว่า เพาะพันธุ์ลูกสุนัขไปขายอันนี้คือกรรมพลัดพรากนะครับ อันนี้คือกรรมคล้ายๆเฉียดเฉียดทำแท้งนะครับ ทำกับหมาเนี่ยแหละครับ นั้น เราไม่ทราบว่าเรามีกรรมอะไรเราไม่รู้เราไม่ได้เรียนนะกลุ่มธรรมะโลกที่ผมสอนหมดนะครับ ละเอียดเลยคราวนี้พอพวกเรามาแล้วโอ้อันนี้เป็นกรรมทำแท้งด้วยเหรออ๋อนี่กรรมพลัดพรากเราไม่รู้มาก่อนเลยพอมาเรียนแล้วทุกคนสว่างเลยว่าโอ้ทำไมถึงว่าฉันแก่จนป่านนี้แล้วยังไม่ได้อยู่กับลูกกับหลานเลยก็คุณติดกรรมพลัดพรากคุณชอบจ้างเอาให้วินมอไซค์เอาหมาไปปล่อย แล้วคุณไปปล่อยที่ไหนไม่ปล่อยนี่ผิดบาปเนี่ยผิดหนึ่งแต้มใหญ่แล้วนะไม่พอคุณเอาไปปล่อยในวัด แต้มที่สองหนักๆทั้งนั้นเลย เมื่อคุณเอาหมาไปปล่อยอย่างเงี้ยมันพลัดพรากจากครอบครัวหมามันอยู่เป็นครอบครัวนะครับเป็นฝูง แต่เอาลูกหมาไปปล่อยอย่างเงี้ยเอาแม่หมาไปปล่อยแบบเนี้ยลูกมันแล้วครอบครัวมันก็ร้องหาใช่ไหมครับส่งผลให้ถึงวันหนึ่งคุณเริ่มแก่ตัวขึ้นมา ลูกหลานมันทิ้งคุณเลยนะครับ เนี่ยกรรมพลัดพรากกรรมทำกรรมที่มี ส่วนในการทำแท้ง อีกทั้งผมยังได้โยงไปถึงที่ผมเตือนพวกแพทย์และพยาบาลทั้งหลายผมเตือนมากเลยว่าคุณระวังติดกรรม คุณอาจไม่เชื่อผมไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้ว่าอะไรคุณข้ามไปเลยถ้าคุณไม่เชื่อ แต่ผมเนี่ย ทำอะไรผมทำด้วยความมีเหตุผลนะ ใครใครเขาก็ทราบผมโยงอะไรกับอาจารย์นนท์ให้พวกเราฟังอะแต่ผมจะไม่พูดหรอกผ่านคลิปตรงนี้ มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องมาพูดตรงนี้ผมพูดให้ได้เฉพาะกลุ่มธรรมะโลกทิพย์เท่านั้น แต่ผมก็จะเตือนนะผมเตือนบอกว่า ในทางกฎหมายหรือในทางกฎระเบียบกฎเกณฑ์อะไรที่พวกคุณตั้งเอาเองว่า เจาะน้ำคร่ำ แล้วพบว่าเด็ก เป็นดาวน์ซินโดรม ก็ให้ ชักจูง ให้พ่อแม่ของเด็กเซ็น ให้เอาเด็กออกอย่าให้มีชีวิตต่อไป คุณคิดไหม ว่ามันบาป แล้วคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ คุณคิดเอาเองนะผมไม่ได้ว่าอะไรคุณไม่เชื่อไม่ว่าอะไร คิดเอาเองแล้วคุณไปดูเลยนะครับว่าผลจากที่คุณทำแบบนี้ คุณจะเจอทุกข์ที่แสนสาหัสในเรื่องของความเจ็บป่วยหมดเนื้อหมดตัวแม้คุณจะรวยแต่คุณจะเจอ บางคนที่ทรพีกับคุณ คุณคิดเอาเองว่าผมพูดจริงไหม ผมเจออะไรมาหลายอย่างนะแต่ผมพูดไม่ได้ไม่หมด บางคนเนี่ย รวยนะ มีหน้าที่เกี่ยวกับเป็นพยาบาลเนี่ย สอนให้โน้มน้าวให้เขาทำแท้งเพราะว่าเด็กไม่สมบูรณ์ มันเป็นกฎระเบียบของโรงพยาบาลหรือทางกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้ แต่ในศีลธรรม ทางพุทธศาสนาทำไม่ได้เด็ดขาดผิดศีลหนักมากข้อหนึ่ง ดังนั้น จะยังไงก็ตามพวกคุณติดกรรมมา และสุดท้ายผมต้องมานั่งให้คำแนะนำเนี่ย แล้วมานั่งให้คำแนะนำตอนคุณป่วยแล้วอะตอนคุณเจอคนบางคนมันทรพีกับคุณแล้ว มีอยู่เจ้าหนึ่งอะไปรับ เลี้ยงเด็กที่เป็นลูก คนต่างด้าว นะครับ คนนี้เขามีฐานะแล้วเขาติดกรรมตัวนี้อยู่ นะไปชักชวนชักจูงให้คน เจอในน้ำค่ำแล้วเป็นดาวนะนั่นแหละเอาอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่า เด็กเอาลูกของคนงานมาทำเป็นลูกตัวเองซะแล้ว เด็กโตขึ้นมามันล้างผลาญหมดทั้งบ้านเลยนะครับเครียด รักเขาแล้วส่งเสียให้เรียนแต่กลายเป็นเด็กที่เลี้ยงแล้วทรพีครับ เรื่องวันนี้ พูดแล้วมันหนักแต่มันไม่พูดไม่ได้ ผม คิดว่าน้อยคนที่จะมาพูดแบบผมอะ แต่ยังไงก็ตามผมไม่ซ้ำเติมใครที่เข้ามาเรียนกับผมเนี่ยผมสอนหมด แล้วผมก็จะบอกว่าวิธีแก้กรรมมันไม่มีแต่ผมมีวิธีที่จะแนะนำให้คุณ สำนึกผิด ใช้คำพูดอธิษฐานบางอย่าง เพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา ดังนั้นคนที่เข้ามาในกลุ่ม 4,000 กว่าคนที่ผมสอนมา เยอะแยะเนี่ย เขาทำผิดมาก่อนแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาทำผิดนู่นนี่นั่นโทษมันแต่เจ้ากรรมนายเวรน่ะ กินเหล้าเมายามันมีเจ้ากรรมนายเวรที่ไหน โกงบริษัทก็ไม่ได้มีเจ้ากรรมนายเวรแต่มันมีบาป คุณเป็นหนี้เพราะบาปคุณเป็นหนี้เพราะว่าคุณโกงเจ้านายคุณคุณเขียนบิลปลอมแต่คุณก็ โทษเจ้ากรรมนายเวร คุณเคยทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ไหม มาเรียนรู้ใหม่ แล้ววันไหว้ครูปีที่แล้วที่บอกผมบอกแล้วว่าผมฝันคุณไม่ต้องเชื่อหมดอะไรที่ผมพูดเนี่ยบางอย่างก็ฝันบางอย่างก็ไม่ฝันอ่ะเอาเป็นว่า รวมความแล้ว ในวันไหว้ครู ผมทำบุญใหญ่มาก การปฏิบัติทำกรรมฐานพร้อมกันประมาณ 2,000 คนนะแล้วผมสอนกรรมฐานผมสอนเป๊ะนะ ฮะผมสอนเป๊ะเลยดังนั้น ใครที่มาผิดมาผมแก้กรรมฐานให้หมดเลยแป๊บเดียวก็แก้ได้หมดทุกคนไม่มีแทบไม่มีใครที่ผมสอนไม่ได้เลยนะ แต่คราวนี้ไม่ใช่ผมมาอวดเก่งนะแต่พูดให้คุณเห็นภาพว่ามันไม่ได้ยากอย่างนั้นหรอกแต่ยากที่คุณอะ ไม่ทราบแค่นั้นเองคุณยังหาคนสอนคุณไม่ได้ มันแก้ง่ายๆบางอย่างแก้ยังความเข้าใจผิดเสร็จแล้วเนี่ยวันไหว้ครูเนี่ยจึงเป็นวันที่รวบรวมเอาใครก็ตามทำผิดศีล5ข้อข้อไหนก็ตามหรือทั้ง5ข้อก็ดีมากน้อยอย่างไร รวมกันเข้ามาแล้วผมจะพาขอขมากรรม เมื่อขอขมาแล้วผมให้ธรรมทานอะไรบางอย่างแล้วคนนั้นก็จะหลุดคนนี้ก็จะหลุด นะเป็นวันสิ้นสุดกรรมแต่ไม่ได้แก้กรรม คุณต้องชดใช้นะกรรมอะ ทำอะไรแล้วเนี่ยมาแก้ให้มันหลุดเนี่ยมันแก้ไม่ได้คุณต้องชดใช้ก่อนไหมถึงจุดจุดหนึ่งก่อนให้มากพอก่อนแล้วมา ใช้คำอธิษฐานแล้วอุทิศตั้งบุญใหญ่ๆขึ้นมามันต้องอาศัยบุญคุณ มันต้องอาศัยบุญแล้วคุณมาเนี่ยคุณทำคนเดียวอย่างเงี้ยมันได้บุญแค่หนึ่งหน่วย แต่คุณมาที่งานวันไหว้ครูกลุ่มธรรมโลกทิพย์เนี่ยอย่างวันที่18ธันวาจะถึงในอีกไม่กี่วันเนี่ยปี65เนี่ย เดี๋ยวเขาทำกรรมฐานพร้อมกันประมาณ 2,000 หรือ 2,000 กว่าคนนะคุณคูณจำนวนคนไปเลยนะคุณได้นะ ส่งเด็กไปเกิดวันนั้น เดี๋ยวผมพาทำเอง